ไม่นะวีล่าเอ้ย
โทษนะสหาย ข้าต้องส่งเจ้ากลับไปปรภพ
วีล่าที
สกดุช
ผมอะย่ำกระหม่อมนี่ enjoy ทุกตัวไหม enjoy ทุกตัวไหม เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้อยู่กับผมแพนด้าซุก้าหรือเทพเจ้ามังกรเฮ้ยไม่ใช่ นักรบมังกรสิ เฮ้ยแต่บนมีประเด็นว่ะผมต้องรีบไปผมจะรีบไปย่ำกระหม่อมแล้วรอด้วยรอด้วย รอผมด้วยรอผมด้วย บอกเลยนะครับว่าผมจะไปย่ำกระหม่อมเฮ้ยขอแอบขอแอบเฮ้ยผมมองว่าต้องมีตัวมาแล้วว่ะ แอบสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ โอ้ย โหลดผี อย่านะ อย่านะเว้ย เฮ้ยเพียนทำอะไรอ่ะเฮ้ยเพียนโดดเพียนโดด holy shit fucking shit damn เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย เอ้าลีเลียจะมานะเว้ยมันจะสัก ย่ำกระหม่อมหน่อย ไอ้แล้วเว้ย ทางใครทางมันทางผมคือทางนี้กลับบ้านดีกว่า บ้านผมอยู่ล่างคลิปเข้าแล้วชิบหายโอเคครับผมจะกลางเลยแล้วกันเฮ้ย นี่เขาเรียกว่าการหลบแบบดิจิตอล ไฮเทคแบบดิจิทัล จะมีสักกี่คนละวะ ที่จะสามารถเอาไอ้เจ้าดีมาลงได้ นี่ ขอรัดผมเฟี้ยวไงเฮ้ยยังรอจังหวะนี้นะครับ โอ้ flicker โอ้โหสวยฮะผมได้ flicker มา flicker เขา90 วิส่วน ulti ผม30 วิโอเคครับผมถือว่าสวยครับ โอเคฮะ เพื่อนผมตี dark แล้วว่ะ ต้องไปช่วยแล้วรอผมด้วย เป็นไงล่ะเฮ้ยแต่ไม่กลับอ่ะเพื่อนไม่กลับจริงเหรอ เฮ้ยมาดิเอรันดอร์ดอไปดอมานี่ดอ ไอ้ดอโอ้โหไอ้ดอมานี่เร็ว เยอะ รอเขาเปิดตีมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้อง อุ้ยมาดิน้อง มาดิน้องต่อยตองเลย มาดิฮะมาเลย บอกเลยฮะว่าผมล่อนตีได้2 ตัวโคตรฟรีเลยว่ะ เฮ้ยแต่ว่ากลางเฮ้ยรอด้วยรอด้วยโอ้โห ไม่นะวีล่าเอ้ย
โทษนะสหาย ข้าต้องส่งเจ้ากลับไปปรภพ
วีล่าที
สกดุช
ผมอะย่ำกระหม่อมนี่ enjoy ทุกตัวไหม enjoy ทุกตัวไหม ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
อ้าวเอ๊ะ ยังไม่ work
เกือบตายโอ้ได้ไงวะ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยมันอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เออตี ผมจะล่อให้ตีนหมดแล้วผมจะเข้าทีเดียวบอกเลยว่า ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่มีความอดทนขนาดนั้น เฮ้ยไล่เลยดอไล่มาเลยดอผมจะตามนายไปเองเฮ้ยไล่ไปอย่างเดียวอย่าไปเคลียร์คลิปเอาดิ ไม่มีตังค์โอ้โหเพื่อนโอ้โหไม่เห็นใจกันเลย นี่แหละเนาะ จ้องจะเกิดเพียงคนเดียวมันไม่ได้นะเพื่อนเราต้องเกิดด้วยเพราะว่าเราคือนักรบมังกร คุณข้ามีนามชื่อว่าเอ้ยลืมชื่ออะไรวะ เคโปไม่ใช่ชื่ออะไรวะช่างมันเถอะเอ้ยแต่ว่ากลางเราโดนว่ะ ต้องไปแล้วว่ามันต้องเปลี่ยนแล้ววิล่า stun หน่อยเพื่อน stun หน่อย stun มันหน่อยเพื่อน stun มันหน่อยเออมาแล้วไม่เสียไม่ลงไม่โดนไม่โดนยังไงขอช่วยก็พอไม่ต้องคิวหรอกแฮะจริง เฮ้ย แต่ว่าผมกดเรียนเจ้านี่มันชื่ออะไรวะ ชื่อหยานเอ้ยกูกำลังจะบอกว่ากดได้ <laughs> อย่า เฮ้ยอันติโมแล้วเจอกันบอกเลยหยาน ฉันไม่ปล่อยให้นายรอดแน่บอกเลย อีอันติโมเมื่อไหร่เจอกู เจอกูเจอกูยำกระหม่อมไปไหนไปไหนเพื่อนรอด้วยดูเลือดไม่ทัน เลือดไม่ทันเออมาดิมาดิมาดิเพื่อนมาดิไปไหนเออไปไหนเพื่อนไปไหนมาดิรอด้วยมา มา ไปไหนมานี่ มานี่เออมานี่โอ้โหรอดได้ไงอ่ะ โอ้ เป็นไปไม่ได้ทุกคน มันไม่จริง <laughs> น่าเบียดไม่พอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าแยกกันนะเว้ย แยกกันพวกนายตายแน่เลยบอกไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารู้เหรอ เฮ้ยไปเถอะไปดิ จะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะเพื่อนไปไหนล่ะเพื่อนเออเฮ้ยย่าผมบอกไม่เข้าย่าไม่กับผมไม่เข้า งัด carry เลยกัน enjoy ครับผม ไปแล้วไปแล้วโอ้ยฝนตกชิบหาย ทุกคนบ้านผมฝนตก ไม่ไหวแล้วผมต้องกลับมาว่ะเฮ้ยแต่เขาไปกันหมดแล้วไม่เป็นไรเอามังกรเลยเล่นกันเพื่อนมังกรมังกรดีโอดากอนตีดากอนแท็กดากอนแท็กดากอนเว้ย ไม่ไหวเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเรามีเป้าหมายอย่างชัด
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
เจนเป้าหมายอย่างชัดเจน <laughs> จะคิดว่าจะรอดหรือไงแวะเดินไปอย่างนี้มันก็ enjoy ครับผม เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนเพื่อนจะไปไหน เปลี่ยนมา ปล่อยปล่อยเดี๋ยวพี่ปล่อยเดี๋ยวพี่ปล่อยผมเออมาดิจริงก็มาดิวะเก่งจริงหรือเปล่า ตามไม่ทัน เฮ้ยเห็นเหรอเห็นนะน้องเห็นนะน้อง enjoy ครับผมเฮ้ยยายเว้ยหายตัวเฮ้ยเน็ตช่วยด้วยช่วยด้วยพลิกหลบพลิกหลบเออเรียกพลิกหลบมาอยู่เข้าไปอีกรอบเข้าไปอีกรอบอีกงัดป้อมนี่ตีป้อมตีป้อมเออตีป้อมนี่เพื่อนโอ้โหจะตายแล้วไปเดี๋ยวผมจะตายแล้วป้อมกลางป้อมกลางต้องเป็นของผมเท่านั้นต้องเป็นของผมเท่านั้น enjoy ครับผมได้ไปหนึ่งป้อม เฮ้ยป้อมล่างป้อมล่างทุกคนป้อมล่างเสียงลงแล้วเสียงลงแล้วไม่จริง เฮ้ยเอาแม่เอาชิบหายยังไม่ได้เคลียร์คลิปเลย
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะ
นะของผมจะเต็มแล้ว จะได้ไปดีชูแล้วจังหวะนี้ของผมเต็มบอกเลยผมจะย่ำกระหม่อมทีเดียวตายย่ำกระหม่อมนี่ไงป้อมแตกไว้ล่ะโอเคครับ enjoy ครับผมอีกรอบนึง
ต่อสู้ของข้าโหดไปอีก
ได้ป้อมฟรีมา 2 ป้อม เฮ้ยแต่จังหวะนี้นัวเนียเหรอเพื่อน นัวเนียเหรอเพื่อนนี่ enjoy ครับผมนี่สวย รอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยไม่ทันอ้าวอุ้ยไม่น่าเลยเมื่อกี้สังเกตเขาแรงจริง หายตัว หายตัวหายตัวโอ้โหเห็นเหรอเห็นเหรอไอ้อี enjoy ยำกระหม่อม แตก มา หายตัว ย่ำกระหม่อมได้มันสักคิวไหมขอสักคิวขอสักคิวเออโอ้โหไม่ตายชิบหายเอ้ยเพื่อนผมตายแทนด้วย
วันที่ดีคือวันที่สงบ
วิ่งตามไปอย่างดี เขาส่วนทีโคตรแรง เฮ้ยแต่ว่าอลิสแบบอลิสโคตรแรงเลยนะอลิสอะ เอาจริง เอาดีใครมาวางไว้วะ เฮ้ย เหมือนเห็นนะเหมือนเห็นนะจริง แอบอีกรอบอีกรอบ
กอง
ถอยเพื่อนถอยถอยถอย ย้อนย้อน ย้อนยังว่านี่แหละเห็นลิเลียป่ะเพื่อนเฮ้ยแม่เอาลิเลียแล้ว นี่เอาสองตัวนี้แหละเอนจอยครับผมกลับไปทุบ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  ไม่โดนอะไรวะเนี่ย
แบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
ทำให้ฉันดูแย่ทำให้ฉันดูแย่เพื่อนเอาเพื่อน ถอยเพื่อน
An ally has been defeated.
ปล่อยฉัน เนี่ย ทำให้ปวดเอนจอย เฮ้ยปล่อยผม มันเป็นกลยุทธ์ของการที่เราเรียกว่า นายอะไรฉันดอกเมื่อกี้ นายด่าแล้วไง ไม่ไหวโดนไปโดนโดนไปโดนเหรอโดนไปโดนโดนไปโดนเป็นกระวะนี่เรียกว่าดูดเกาะมันหนึ่งเกาะยับ มันเป็นกลยุทธ์ของผมนะฮะเรียกว่าเข้าปุ๊บแบบดิจิทัล
วันที่ดี
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
คือวันที่สงบ
คือวิ่งเข้าป้อมนะเพื่อนตีคลิปตัวนั้นทีเม็ดเดียวก็แตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเสียงเริ่มลงแล้ว เฮ้ยหยานหยานเฮ้ยเอาสุดเกินเพื่อนเอาสุดเกิน ไม่จริงไม่จริงฉันจะโดนพลิกแพ้อีกแล้ว
รอได้รอได้
ไม่จริงนะเฮ้ยสวยเพื่อน <laughs> สวยก็บ้าแล้ว <laughs> ไปเพื่อนถอยโอ้เสียงลงจัด โอ้ทุกวันนี้ต้องอมยาอมแล้ว
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตเลยสิ
ขอเคลียร์คีย์บนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ไม่เคลียร์แล้ว carry ผมไปแล้วป่าดีกว่า ดูว่า carry ก็เป็น carry ป่าดีกว่า เฮ้ย เย้ย อย่านะเว้ย เอ้ยตั้งป้อมแล้วตั้งป้อมแล้วรอผมรอผม enjoy ครับผมนี่ ตันดีครับเอ้ยไล่เพื่อนไล่แถมโอ้ โห
Your tower has been destroyed.
แรง โหแรงเกิน
Your tower has been destroyed.
ผมว่ามันต้องมีตัวมาตีคลิปแล้ววะ หาคีสังเกตผมนี่มันแรงจริงนะทุกคนนี่ไง Enjoy หายตัว เสียงหลง เอ้ยขอเคลียร์คลิปล่างก่อนดีกว่า
ลอยไปเลย
ผมต้องรวยที่สุดครับทุกคนแต่ว่าของผมเต็มแล้วไม่จำเป็นต้องรวยแล้วย่ำกระหม่อมไปเลยดีกว่า15วิ15วิรอด้วยรอด้วย เฮ้ยหายตัว หายตัวหายตัวมาผมหายตัวมาไง สวยเพื่อนเก็บไปดื้อเก็บไปหนึ่งใช่ไหม
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมอ้อยรู้ดีรู้ดีอ้อ
จดจำเทลอาราสไว้ให้ดี
อะไรกันอะไรกันคนดีอ๋อคิวมาคิวมาเอ้ยจะมาเจ็บงานงูงานไม่โดนตีป้อมเลยเลยกันตีป้อมตีป้อม เป็นอะไรที่เหนื่อย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนมาดูกันว่าผมจะมา กับตัวละครที่มีชื่อว่าอะไร แล้วมันจะสนุกมากขนาดไหนหรือว่าคลายเครียดบ้าขนาดไหนดูแล้วจะอมยิ้ม หรือเคร่งเครียดกว่าเดิม <laughs> ก็รอชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เจอกัน